สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Altis กับ 2 อันนะคะ ช่องที่จะนำรถ Altis นะคะ มารีวิวให้พี่ๆได้ดูกัน วันนี้อยู่กับอันเช่นเคยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์สาขาที่ 1 สาขาใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ ถนนเสรีไทย เสรีไทย 68 แยก 1 ลงสะพานเลี้ยวซ้ายมาจะเจอกับพวกเราเลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นำรถอัลติสเกรด A คัดสรรเกรดเรียบร้อยเกรด A เท่านั้นมาให้พี่ๆดูกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้เลย Toyota Altis เครื่อง 1.6G ปี 18 คันนี้นะคะไมล์การใช้งานอยู่ที่ 130,000 นะคะ 130,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะกับรถปี 18 นะคะกับราคาตั้งขายที่ 429,000 บาทถ้วนนะคะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,600 บาทนะคะพี่ๆขาคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,600 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะเป็นคันนี้นะรถคุณภาพเกรด A คัดสรรมาให้เรียบร้อยนะคะ warranty โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้รับประกันตัวเครื่องตัวเกียร์นะคะ เลขถังเดิมเลขคัสซีเดิมๆแบบนี้นะคะใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่าง 0918820616 หรือว่าจะเป็น LINE AUN19Z นะคะอันอันยินดีให้บริการ 24 ชั่วโมงนะคะ พี่ๆขามาดูในส่วนของตัวรถกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นอัลติสเครื่อง 1.6G ตัวปี 18 โสมหน้า minor change เรียบร้อยนะคะ ไฟหน้าของเขานะจะมาเป็นหลอดโคมไฟฮาโลเจนมานะคะ มีไฟเลี้ยวแยกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ มีไฟ Daytime Running Light แยกมาให้ด้วยนะคะคันนี้นะ ตัวกระจังหน้านะคะเป็น 2 เส้นแถบตัว U แบบนี้นะคะโลโก้โตโยต้าสีโครเมียมแบบนี้สวยๆเลยนะคะ กับป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานคร 7 กไก่สบฤษี6021 สวยๆ แบบนี้นะคะให้พี่ๆดูนะคะบอดี้ตัวรถนะคะและรอบข้างนะ แนบชิดสนิทแบบนี้นะคะ รถแท้รถเดิมไม่เคยโดนมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ คมสันตัวรถเดิมๆแบบนี้นะคะ รับประกันให้warranty ให้โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมไม่มีลักยิ้มแต่อย่างใดนะคะ คันนี้สวยๆ คุณภาพเกรด A อีกหนึ่งคันนะคะ อันคัดมาให้เรียบร้อยนะคะ บริษัทเพชรยนต์คัดมาแล้วนะคะ มาดูในส่วนของแม็กยางนะคะพี่ๆขาแม็กอลลอยลมดำอลลอยหน้าเงาเดิมของโตโยต้านะคะคันนี้นะ ได้ยางปี 22 ไปทั้ง 4 เส้นเลยนะ ยางตัวนี้เป็นยางดันลอปปี 22 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะพี่ๆขาแม็กขอบ 16 นะ มาดูนะคะในส่วนของซุ้มล้อนะคะซุ้มล้อแท้เดิมคัสซีเดิมๆแบบนี้นะคะ warranty การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะพี่ๆขาไม่มีคราบสนิมแต่อย่างใดนะ สวยๆ สภาพเกรด A แบบนี้เพียง 429,000 บาทนะคะ ส่วนกระจกด้านหน้านะคะ เป็นเดิมแท้โตโยต้าแน่นอนนะคะคันนี้มีโลโก้โตโยต้ากระจกแท้เดิมเลยนะคะ QR code ที่อยู่ตรงด้านนี้นะคะพี่ๆทุกคนอาจจะสงสัยนะคะของเรานะบริษัทของเรานะคะ co กับบริษัทที่ตรวจสอบคุณภาพรถนะคะคันนี้นะเราตรวจสอบคุณภาพรถให้แล้วนะคะมากกว่า 200 จุดเลยนะคะรับประกันว่าอะไหล่เดิมแท้แน่นอนทั้งคันนะคะสามารถเช็คได้กับ เนี่ยนะคะจะเป็นโลโก้ของบริษัทเลมอนเอ็ดนะคะพี่ๆขาที่ co กับบริษัทเรานะตรวจสอบคุณภาพรถการันตีให้ว่ารถของเราเกรด A ทั้งคันนะคะในส่วนของกระจกนะคะเป็นปรับไฟฟ้า มาเรียบร้อยนะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะคะมีไฟเลี้ยวมาในกระจกเรียบร้อยนะคะส่วนกระจกมองข้างตรงนี้นะคะเดิมแท้โตโยต้าเช่นเคยนะคะทั้ง4บานเลยนะคะพี่ๆขาคันนี้เก็บเสียงกันเสียงเก็บเสียงภายในภายนอกเข้าได้ดีนะคะพี่ๆมีกันขออภัยค่ะกันขโมยให้ด้วยแจ้งเตือนกันขโมยเนาะในส่วนของมือจับประตูก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถตัดเส้นโครเมียมมานะคะเปิดให้ดูจุดสำคัญสำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวดูภายในเปิดมาภายในนะคะคุณภาพห้องโดยสารนะคะสวยงามแบบนี้เบาะหนังสีเบจนะคะจัดไปนะคะคุณภาพ 100% ใช้งานได้อย่างคุ้มค่าสบายแน่นอนนะคะมาดูนะคะจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่อันจะให้ดูนะพี่ๆหัวน็อตเสาบีนะคะให้พี่ๆสังเกตดูหัวน็อตเสาบีตรงนี้นะคะการันตี warranty ให้นะคะเรื่องรถเกรดเอนะคะสังเกตดูหัวน็อตเสาบีเลยไม่ง้างไม่ลอยจากฐานเดิมรถไม่เคยงัดแงะถอดออกไปทำอะไรนะคะแผ่นเพจตำแหน่งเดิมๆแบบนี้นะคะรับประกันให้ว่าโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันนะคะถ้าไม่ตรงสเปคตามที่อันพูดนะยินดีรับซื้อคืนทุกกรณีนะคะพี่ๆดูหน้าหัวน็อตเสาเอ็นนะคะเช่นเคยนะคะคมๆเดิมๆแบบนี้รถไม่มีประวัติโดนมาแน่นอนนะคะการันตีให้ warranty ให้ด้วยคุณภาพของบริษัทและคุณภาพของรถนะคะพี่ๆค่ะ มาเรื่อยๆนะคะพี่ๆมาดูทางด้านหลังนะคะกระจกด้านหลังเป็นเดิมแท้โตโยต้าเช่นเคยนะคะพี่ๆคันนี้ติดไล่ฝ้าไล่หมอกมาให้เรียบร้อยนะคะชุดไฟท้ายนะคะมาเป็นชุดไฟท้าย LED Light Guiding เรียบร้อยแล้วนะคะไฟเบรกดวงที่ 3 ใช้งานได้ปกติดีนะคะไฟเบรกทับทิมนะคะติดทุกดวงเลยนะคะคันนี้นะแบตโตโยต้าแบตโลโก้โคโรล่าออติสแบตเครื่อง 1.6G ติดตำแหน่งเดิมๆแบบนี้ สวยๆนะคะรถสไตล์ ผู้บริหารนะคะหัวหน้างานออฟฟิศนะคะใช้กันสไตล์ลูกคุณหนูหรูหรานะคะพี่ๆเปิดดูภายในกันนิดนึงนะคะคันนี้นะ นี่นะคะ ห้องเก็บสัมภาระห้องโดยสารนะไล่ให้ดูหัวจุดก่อนหัวน็อตแต่ละจุดก่อนนะคะเดิมๆคมๆแบบนี้พี่ๆขาบอกเลยนะเราการันตีให้ warranty ให้เลยโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันนะสปอตเม็ดอาร์ครูเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะไม่มีแน่นอนว่าไม่เดิมไม่แท้นะคะพี่ๆ นี่นะคะไล่ให้ดูเลยแต่ละจุดนะ ฝากระโปรงนะคะ ด้านท้ายนะ พี่ๆคมๆเดิมๆเลยนะคะซีลนะคะ จิกเข้าๆแบบนี้นะ จิกให้ดูนะคะ ใครว่าไม่เดิม มาดูได้นะคะ มาดูรถตัวจริงได้เลยนะ ฉนวนกันความร้อนนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะพี่ๆขาชุดยางอะไหล่ชุดแม่แรงยกนะ เรามีให้ครบชุดพร้อมไปใช้งานนะคะซีลลาดทางยางมะพร้าวนะคะตำแหน่งเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ๆขาการันตีวารันตีให้อีกครั้งนะคะ ว่ารถเดิมแท้แน่นอนนะคะ ถ้าซีลเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าสีแตกต่างจากตรงนี้นะคะ รับรองว่ารถไม่ตรงสเปคแน่นอนนะคะ รถทำมาแน่ แต่ของเราการันตีให้นะคะ ว่าเดิมแท้แน่นอนนะ ไปดูภายในกันนะคะพี่ๆ เปิดมานะคะภายในนะคะอย่างที่พี่ๆเห็นเลยเนาะเบาะหนังสีเบจทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะคุณภาพของเบาะนะคะ มีร่องรอยการใช้งานแต่ไม่มีรอยแตกขาด หรือว่าแตกร้าวแต่อย่างใดนะคะ แผงประตูทางฝั่งด้านนี้นะพี่ๆขาปรับไฟฟ้าทั้ง4บานเลยด้านคนขับนะคะ สีเบจตัดกับสีดำแบบนี้สวยๆเลย นะคะ ตรงนี้ก็เป็น ระบบนะคะ control กระจกไฟฟ้าด้านข้างนะคะ เปิดปิดนะคะ ปุ่มตรงนี้เนาะตรงนี้ก็ลดระดับลดตำแหน่งปิดเข้าเปิดเข้านะคะ คันนี้เป็น push start มาเรียบร้อยนะคะสำหรับอัลติสคันนี้นะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูเลย นี่นะคะ เราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วขออนุญาตปิดประตูสักครู่นะคะพี่ๆขาเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะ ไม่มีคร่อมจังหวะไม่มีหย่อนยานไม่มีกระชากกระตุกหรือว่าลากตัวเครื่องแต่อย่างใดนะ พี่ๆดูหน้าจอเรือนไมล์นะคะคันนี้ไมล์130,190 กิโลเมตรนะคะพี่ๆขาไมล์แท้ไมล์เดิมโรงงานแน่นอน ประวัติศูนย์ทุกระยะรถมือเดียวนะคะ ที่สำคัญรถใช้งานแค่มือเดียวนะคะพวงมาลัย multifunction มาให้เรียบร้อยเนี่ยพี่ๆขาโฮเกียร์ได้เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นได้ในตรงนี้เนาะลำโพงนะคะเป็น AM FM นะคะ AM FM PM CD ได้นะคะ พี่ๆขาคันนี้นะ เปลี่ยนโหมดได้เพิ่มเสียงได้นะคะ พี่ๆขาเปลี่ยนคลื่นได้นะ กดตรงนี้ก็สามารถเพิ่มได้เลยนะ คันนี้มี USB AUX ให้ด้วยนะคะพี่ๆมีลำโพงให้ถึง 6 จุดเลยนะคะ แล้วก็ระดับความปลอดภัยสูงมากๆ มีแอร์แบ็กให้ 7 ลูกเลยนะคะ คันนี้ก็ครบออปชั่นดีๆ อีกแล้วนะคะสำหรับรถระดับกลางนะคะ เอาออกไปใช้งานได้แบบไม่ต้องระวังอะไรเลยนะคะ พี่ๆค่ะรถพร้อม คนพร้อม มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาทั้งนั้นนะคะพี่ๆค่ะส่วนในตัวของแอร์นะคะแอร์ก็เย็นสบายมากนะคะพี่ๆค่ะแอร์ปรับระดับ4ระดับนะคะ เพลงเพราะแอร์เย็นนะคะคันนี้เนาะเกียร์นะคะอย่างที่พี่ๆทราบกันดีนะคะ ถ้าเป็นสำหรับเจ้าออติสนะคะ ก็จะเป็นเกียร์ ออโต้นะคะกับจับคู่มาแล้วกับ CVT 7 speed เลยนะคะคันนี้สวยๆนะคะ ตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติมานะคะตำแหน่งเดิมๆค่ะ ช่องวางแก้วน้ำเนาะแล้วก็มีเบรกมือนะคะ ที่พักแขนช่องเก็บสัมภาระนะคะ ตรงนี้จะได้เป็น2ช่องเลยนะคะ เก็บของชิ้นใหญ่นะคะ หรือว่าวางพวกโทรศัพท์ไว้ด้านบนได้นะคะ ที่พักแขนก็โอบรับสรีระนะคะพี่ๆขาเหมาะสำหรับ ช่วงนั่งพลิกเอนหลังอย่างเงี้ยแล้วเอามือวางเนี่ยพอดีเลยนะคะพี่ๆขา อีกที่หนึ่งนะคะ จุดสำคัญของเรานะคะ คู่มือการใช้งานภาษีพรบของตัวรถนะคะ ให้ไว้ในตรงนี้เลยนะคะพี่ๆพร้อมใช้งานออกไปพร้อมใช้งานเลยนะคะไม่ต้องไปนั่งต่อเองให้มันเสียเวลานะคะ ซื้อรถกับทางเรามีแต่รถดีๆ และพร้อมใช้งานทั้งนั้นนะคะ พี่ๆออกไปนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องรถนะคะ เกรด A ของเราการันตีวารันตีให้พร้อมใช้งานคุณภาพครบๆนะคะ ห้องโดยสารภายในนะคะ ตัวไฟฟ้าก็ปกตินะคะไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยเนาะมาดูนะคะ ในส่วนของ ตัวรถตัวนี้อย่างที่อันเรียนแจ้งไปเนาะปี 18 นะคะพี่ๆขาไมล์อยู่ที่ 130,000 นะคะ การใช้งานครบๆนะคะออปชั่นเพียบๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะใครสนใจนะติดต่อมาที่ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวอัน พาเอาโปรโมชั่นดีๆมาให้นะคะ แล้วพาเอารถสวยๆมาให้อีกนะคะพี่ๆขาสำหรับคันนี้นะใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนะคะเริ่มต้นผ่อนที่ 7,600 บาทนะคะรถปี 18 ไมล์ 130,000 นะคะราคา 429,000 บาท ใครสนใจรีบติดต่อมานะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องยนต์กัน มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ให้พี่ๆฟังเสียงเครื่องยนต์ไปด้วยนะคะ4สูบเรียงนะคะพี่ๆขา16 วาล์วนะคันนี้เนาะ125 แรงม้านี่คะแรงๆไปเลยนะคะ CVT 7 สปีดเรียบร้อยนะคะ ตัวห้องเครื่องนะคะ แห้งสนิทดีนะคะ ไม่มีคราบเยิ้มคราบรั่วซึมน้ำมันแต่อย่างใดแบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้เป็นแบตใหม่เรียบร้อยพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ของเหลวนะคะก่อนออกกับพวกเราไปนะคะ เราเปลี่ยนให้เป็นใหม่ๆไปเลยนะคะพี่ๆรับประกันให้นะคะ ออกรถไปพร้อมใช้งานนะคะคันนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคาอีกเช่นเคยนะคะกับอัลติสนะไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังแน่นอนนะคะพี่ๆมาไล่ดูหัวน็อตจุดๆสำคัญกันนะคะ ตรงคานนะคะแก้มฝั่งขวานะคะพี่ๆขาเดิมแท้แน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้สปอนเม็ดอาร์ครูเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเหมือนเดิมนะคะคานหน้าเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้ รถไม่เคยโดนชนหนักมานะคะพี่ๆขารับรองว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำตกน้ำกับสีกับกอไม้ไฟไหม้แช่น้ำแน่นอนนะคะพี่ๆคันนี้เดิมๆแท้ๆทั้งคันนะไล่ให้ดูทางด้านบนเลย หัวน็อตนะคะรูเม็ดอาร์คสปอนเม็ดอาร์คซีลนะคะจิกเข้าๆแบบนี้รถเดิมๆแท้ๆแน่นอนพี่ๆนะคะมอกเดิมๆฉนวนกันความร้อนนะคะ ใช้งานได้ปกติ 100% แน่นอนนะคะ ให้พี่ๆดูเลยนะคะหัวน็อตต่างๆนะ นี่นะคะ คมๆเดิมๆสวยๆนะคันนี้บอกเลยนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์นะคะ warranty ให้โครงสร้างเดิม body เดิมนะคะ ถ้ารถไม่ตรงสเปคไม่ถูกใจตามที่พี่ตามที่อันพูดไปนะคะ เช็คประวัติมานะ ไม่ใช่ประวัติศูนย์นะคะ หรือว่ารถมีชนหนักพลิกคว่ำมารับซื้อคืนทุกกรณีแน่นอนนะคะ แต่บอกเลยเลยว่ารถที่เพชรยนต์ของเราการันตีนะคะ เรื่องรถเกรดเอไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะออปชั่นภายในครบๆนะห้องเครื่องอะไรพวกนี้พี่ๆที่เล่นรถรู้กันอยู่แล้วเนาะรับประกันให้ว่าดีแน่นอนโครงสร้างเดิม body เดิมนะคะใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ของอันได้เลยด้านล่างนะคะ แล้วก็ไลน์ยินดีให้บริการ 24 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นดีๆของเรามีไม่มากมายนะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ พี่ๆคนไหน สนใจนะคะติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยแล้วกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากไว้ด้วยกับออติสคันนี้นะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะ